ปัญหาโลกแตกอย่าง
เจาะไม่เข้าเลยทั้งคู่เลยได้ไหมอย่างเดียวนะโอ๊ยปวดหัวเจาะเกราะ
ออกมูลาเลยไหม
วันนี้ขอมาเจาะลึกเกี่ยวกับไอเทมเจาะเกราะของเกม RoV ที่มีอยู่ด้วยกัน สาม ชนิดได้แก่ Muramasa Broken Spear และลองกินุสขอเข้าสู่คำถามแรก หนึ่ง ต้องมีเกราะเท่าไหร่ ถึงควรออก Muramasa แทน Broken Spear ขอเริ่มจาก
ก่อนจะไปรับชมต่อ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งสำหรับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากช่องเก่าหกหมื่นกว่า sub พบปัญหาด้านการสื่อสารเกี่ยวกับ YouTube ดังนั้นช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งใหม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยู่กับผมไปนานนะครับ
แสดงความแตกต่างระหว่าง Broken Spear ที่เจาะเกราะสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย และ Muramasa ที่เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ทว่าแต่ทว่า Broken Spear ให้พลังโจมตีสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ หน่วย แต่ Muramasa ให้พลังโจมตีเพียง เจ็ดสิบห้า หน่วย เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน จึงต้องนำทางพลังโจมตีและเจาะเกราะของไอเทมคิดร่วมกันจากสถานการณ์จริงกำหนดให้ไวโอออก Broken Spear มีพลังโจมตี เก้าร้อยยี่สิบเก้า หน่วย และกำหนดให้แวนมีพลังป้องกัน ห้าร้อยห้าสิบสาม หน่วย โดน Broken Spear เจาะเกราะอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย เหลือ สามร้อยหกสิบสาม หน่วย เมื่อเอาไปเทียบกับตารางลดความเสียหาย อันนี้เลย พบว่าเดิมลดความเสียหาย สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เจอ Broken Spear ลดเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพลังโจมตี เก้าร้อยยี่สิบเก้า ลบ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ตีเข้า ห้าร้อยแปดสิบ หน่วย มาดูฝั่ง Muramasa บ้างกำหนดให้ไวโอมีพลังโจมตี แปดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย
ทำไมพลังโจมตีไม่เท่ากัน
อ๋อ ก็ไอเทมมูราพลังโจมตีน้อยกว่า สามสิบห้า หน่วยไง
อ๋อ
ไปเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแวนเหลือ สามร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย เอาไปเทียบกราฟเท่ากับ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลบออกจากพลังโจมตี แปดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย เหลือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ หน่วย
หือเท่ากับเจาะฟ้าเลย
ดังนั้นจึงขอสรุปว่าจำนวนเกราะที่ทำให้ Broken Spear และ Muramasa ทำความเสียหายเท่ากันคือ ห้าร้อยห้าสิบ หน่วย ส่งผลให้ถ้าเพื่อนๆโจมตีศัตรูให้สังเกตเกราะด้านมุมบน ขอยกตัวอย่างฮายาเตะมีเกราะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย ซึ่งมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ หน่วย ส่งผลให้ Muramasa สร้างความเสียหายมากกว่า Broken Spear แต่อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างระหว่าง สอง ไอเทมนี้คือ Broken Spear จะให้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Muramasa ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ และมีประสิทธิภาพสูงสุดตอน late game เท่านั้น ดังนั้นขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ขอไปต่อข้อที่ สอง ถามว่าแล้วต้องมีเกราะเท่าไหร่ถึงจะคุ้มกับการออก Broken Spear และ Muramasa คู่กัน แน่นอนว่าถ้ามีแทงเยอะจะมีไอเทม Muramasa ยืนพื้นอยู่แล้ว ดังนั้นจึงขอทำการเปรียบเทียบ Muramasa เฟลเลอร์ทูธกับ Muramasa Broken Spear สำหรับวิธีการคำนวณลดเกราะ สอง ชนิดพร้อมกันของเกม RoV ต้องคิดจากเจาะเกราะที่เป็นหน่วยก่อน แล้วค่อยนำส่วนที่เหลือคิดเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อไปจากสถานการณ์จริงกำหนดให้ไวโอมีพลังโจมตี
โอ้โห
เก้าร้อยเก้าสิบหก หน่วย และลูบูมีเกราะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วย
โอ้ยเตรียมปวดหัว
ขอเริ่มจาก Broken Spear ถูกเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย เหลือ เก้าร้อยสิบเอ็ด หน่วย และนำไปลดเกราะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Muramasa เหลือ ห้าร้อยสี่สิบหก หน่วย เอาไปเทียบกราฟเท่ากับ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ เก้าร้อยเก้าสิบหก เหลือ ห้าร้อยสิบ หน่วย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็น Muramasa กับเฟลเลอร์ทูธเปรียบเทียบเลยละกัน
โอ้ยดีไม่ควรจะให้คำนวณ
จะสังเกตว่าในกรณีที่มีเกราะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ก็จะสร้างความเสียหายพอๆกัน แต่ถ้ามีเกราะมากกว่า หนึ่ง พันหนึ่งร้อย หน่วย ฝั่งที่ออกเจาะเกราะ สอง ชิ้นจะแรงกว่า
ตัดสรู้แล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอาแล้วเจาะเกราะลองกินุสล่ะ
อ๋อเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน แล้วถ้ามีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ